สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการวิเคราะห์ ราคาทองคำวันนี้ครับ ประจำวันที่ 17 นะครับมิถุนายน 2563 นะครับ วันนี้มาเนี่ยแบบว่าให้สมาคมประกาศราคาก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับ ราคาประกาศแล้วครับ ครั้งที่ 1 9:25 น.ประกาศเท่ากับราคาสุดท้ายของเมื่อวานครับ ทองคำแท่ง 96.5% นะครับขายออกบาทละ 25,450 บาท รับซื้อคืน 25,350 บาทครับ ในขณะที่ราคาทองรูปพรรณนะครับขายออกบาทละ 25,950 บาท รับซื้อคืน 24,892 บาท นะครับ เหตุหลักๆนะครับ ที่วันนี้อยากให้สมาคมประกาศก่อนเลยเนี่ยนะครับ ผมอยากให้เห็นนะครับราคาครั้งสุดท้ายของเมื่อวานนะครับคือครั้งที่ 4 เทียบกับครั้งที่1นะครับคือราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็นไหมครับ ราคาเท่ากันทั้งทองคำแท่งและทองรูปพรรณ แต่สิ่งที่เราจะเห็นต่างหลังจากนั้นคือราคาที่เขาเอามาคำนวณเนี่ยทองโลกนั้นปรับตัวลงนะฮะที่เอามาคำนวณเมื่อวานเนี่ย 1,730 นะครับราคาเมื่อวานที่คิดเนี่ย วันนี้ราคาประกาศเนี่ยทองโลกอยู่ที่ 1,725 ประกาศเท่าเดิมเป็นเพราะอะไรเนี่ยคือค่าเงินบาทครับ ค่าเงินบาทเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ อ่อนค่าประมาณสัก10สตางค์ นะครับคือถ้า31บาท18ตังค์เนี่ยก็คือ10สตางค์พอดีอ่อนค่า10สตางค์แค่นั้นมีผลเห็นไหมครับ มีผลทำให้เนี่ยพอค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยทองเนี่ยนะเป็นสินค้านำเข้าเนี่ยมันจะแพง แต่ถ้าทองโลกปรับตัวลงเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันยังมีระยะที่แบบเท่าเดิมประกาศเท่าเดิมได้เห็นไหมครับ เนี่ยฮะคือเหตุผลที่ทำให้เอาภาพจะมาให้ดูกันเลยว่า เวลาเขาคิดราคากันเนี่ยมันต้องมีเหตุและปัจจัย ของค่าเงินบาทเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอครับ นะครับนี่ก็เราจะได้เห็นภาพกัน นะเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเอามา ดูกัน นะครับในเรื่องของกราฟนะราคาทองคำแท่งเนี่ย จากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ขึ้นมา แล้วก็อ่อนค่ามาวันจันทร์ นะครับหลังจากวันจันทร์ขึ้นมาก็ยังขึ้นต่อครับนะ แพงสุดก็ 25,550 สำหรับทองแท่ง ทองรูปพรรณก็เช่นเดียวกันครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย 25,700 นะฮะ แล้วก็ปรับตัวแพงขึ้นมาทั้งอาทิตย์ก่อนที่วันจันทร์จะปรับตัวลดลงมานะครับเหลือ 25,800 เนี่ยตรงนี้ลงมา100 บาท นะครับแต่ เขาขึ้นมาอีก 26,000 ถ้วนนะที่แพงที่สุด จาก 25,700 นะครับจุดเนี้ยที่ถูกที่สุดอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยขึ้นไป 26,000 ถ้วนเนี่ยคือเขาบวกเขาแพงขึ้นไป300 บาท ต่อ1บาททองครับ นี่คือเป็นภาวะที่ทองวิ่งทองผันผวนนะครับไม่ว่าขึ้นหรือลงเนี่ยสมัยก่อนจะไม่ค่อยอย่างนี้50ประกาศครั้งเดียว แล้วก็จบวันเลย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งบางวันเป็น10ครั้ง นะครับอันนี้ก็ต้อง ชี้ให้เห็นภาพดู นะครับแท่งก็เหมือนกันครับ บวกขึ้น50บาทเหมือนกันเอ้ยประธานโทษ30บาท300บาทขอโทษ นะครับเหมือนกันเลยราคาเดียวกัน นะครับ เหตุหลักๆนะครับอย่างที่เห็นนะว่าราคาประกาศเท่าเดิมได้คือนะครับ ใน24ชั่วโมงที่ผ่านมาค่าเงินบาทอ่อนค่าครับนี่ไปทดสอบนะ31บาท20ตังค์นะครับแล้วก็31บาท25ตังค์เนี่ยวันนี้อาจจะเผลอๆนะ อาจจะไปต่อได้นะครับเพราะเมื่อวาน6โมงเช้าเนี่ย ยังอยู่ที่30บาท95สตางค์อยู่เลยครับ เหตุหนึ่งที่ค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยเราก็เห็นนะข้ามฟากมาดูเนี่ยคือค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาเมื่อคืนครับ นะครับเนี่ยชัดๆนี่คือมันส่งผลแน่นอน อย่างที่2เนี่ยนะครับก็ต้องดูต่อว่านะครับอารมณ์ตลาดเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเผยออกมา นักวิเคราะห์จาก House หรือว่าเขาเรียกว่าสำนักจากธนาคารเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์จากฝั่งธนาคารที่จับตาค่าเงินบาทดูเนี่ย ก็ยังไม่มีใครกล้าฟันธงมาครับ ว่าคณะกรรมการกำกับนโยบายการเงินหรือกนง.เขาจะลดหรือขึ้นดอกเบี้ย เอาว่าขึ้นน่ะยากลดหรือเปล่าหรือคง นะครับถ้าคงดอกเบี้ยบาทแข็งเนี่ยมีโอกาสแข็งต่อนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยบ้านเราตอนนี้ 0.5% ในขณะที่นะครับถ้าลดดอกเบี้ยเนี่ยฮะ มันจะทำให้ค่าเงินบาทขึ้นเหมือนอารมณ์ตลาดนะเดาว่าเอ้ยตอนนี้อาจจะมีอารมณ์นะ ว่าจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่า เพราะค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยมันดีกับส่งออกและเงินไหลเข้าประเทศ เยอะ พอได้เงินเยอะเนี่ยรัฐก็เก็บภาษีได้เยอะเหมือนกัน มันก็ส่งผลต่อเนื่องดีมันไปต่อเนื่องเหมือนกัน ในขณะที่ขายของได้เงินน้อยกำไรน้อยจากค่าเงินบาทแข็งใช่ไหมเราส่งออกไปเนี่ยรัฐก็ได้ภาษีน้อยเหมือนกันเนี่ยต้องดูว่าจะเลือกทางไหนกัน นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยกลับตาลปัตรนะครับเนี่ยหลังจากที่ยืนอยู่ที่แนวรับ30บาท95สตางค์ได้เนี่ยปรากฏว่ามาทดสอบ31บาท5สตางค์ก็ยืนอยู่แล้วก็ไปต่อเลยครับคราวนี้ นะบาทที่อ่อนถ้าทองขึ้นเราจะได้ขายของแพงๆกัน กลับกันในเวลาบาทแข็งต้องเชียร์ให้ทองลงครับจะได้ทองถูกๆนะครับ ซึ่งนะครับใน เขาเรียกว่า3วันที่ผ่านมาเนี่ยจากต้นอาทิตย์เนี่ยวันจันทร์วันที่15เนี่ยนะครับนะ15 6/15ก็คือเดือน6วันที่15เนี่ยทองลงมาเห็นไหม แล้วบาทแข็งเนี่ยตอนนั้นก็ได้เห็นไปแล้ว นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาตลอด นะครับแล้วก็ยังไม่ผ่านนะประมาณสักเอาแคบๆเลย1732กับ1722 10เหรียญเนี่ยก็วิ่งกันอยู่แค่นี้ มีแบบว่า ช็อตที่แบบว่าลงมาให้เสียวไส้กันบ้างแต่ก็มีแรงซื้อกลับมาโดยตลอดนะครับสำหรับนะครับช่างล่างๆเนี่ยนะครับซื้อทันทีเหมือนกัน นะครับตอนนี้ถ้ามองภาพเนี่ยหนึ่งเนี่ยนะครับตลาด sideway แต่ถ้าไปดูปัจจัยจากการสรุปข่าวเมื่อเช้ามาก็ต้องบอกว่ายังยืนอยู่ได้ถือว่าเก่งครับ เพราะข่าวพาดหัวเมื่อเช้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าท่วมตลาดครับข่าวดี แต่เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปนะฮะเดี๋ยวไปคุยกันต่อ งั้นถือว่าเก่งครับมีแรงซื้อเข้ามา คือทางฝั่งกองทุน SPDR เองเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ขายออกนะครับทั้งที่ข่าวดีขนาดนั้น เป็นเพราะอะไรเราไปดูกัน ทีนี้มาดูราคาล่าสุดกันก่อนนะครับอย่างที่เห็นในตอนนี้ 25,445 ขายออกทองคำแท่งออนไลน์ราคาของ Ausiris นะครับ รับซื้อคืน 25,398 ส่วนต่าง 47 บาทครับ ก็คือกรอบแคบๆเนี่ยนะครับ นะกรอบแคบๆแบบนี้มันออกตัวง่ายกว่า ส่วนต่าง 47 ถ้ากรอบกว้างๆหน่อยก็อาจจะต้อง1การอ่านกำไรอาจจะน้อยลง หรือว่าออกตัวยากตอนนี้ก็ให้เห็นอยู่ตลอดว่า จากที่ก่อนหน้านี้มันถ่างขึ้นไปเนี่ยเป็น100 150เนี่ยตอนนี้สถานการณ์ก็ยังแบบว่าของสวิตเซอร์แลนด์ที่ค้ากันอยู่ ในเรื่องของทองคำแท่งที่นำเข้าส่งออกกับออสซิลิสเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาปกติแล้ว แต่อย่างที่ผมเรียนไปครับ ได้คุยกับ Market Maker หรือว่าคนที่เขา คำนวณราคาทองคำแท่งออนไลน์ของออสซิลิสนะครับ แกก็บอกว่า ต้องดูสวิสครับว่าจะมีการแพร่ระบาดรอบ2หรือเปล่าในโซนของโรงงานเนี่ยมันจะมีรัฐหนึ่งรัฐหนึ่งที่โรงงานไปตั้งอยู่ อย่างของแพมนะครับที่เขานิยมกันเนี่ย ถ้าสถานการณ์สงบอย่างเงี้ยนะกรอบก็จะแคบเหมือนเดิมสำหรับราคาทองคำแท่งออนไลน์ ครับ ทีนี้นะครับปัจจัยสำคัญที่ยังคงกดดันตลาดโลกอยู่เนี่ยกดดันตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็หนุนราคาทองอยู่ได้เนี่ยก็คือเจ้าไวรัสโควิด -19 เมื่อวานตัวเลขกลมๆ 8,100,000 วันนี้ 8,250,000 แล้วกันขึ้นวันละแสน เสียชีวิต 445,000 หายแล้วครึ่งๆ 4 ล้านคน ย้ำอีกครั้งนะครับด้วยตัวเลขที่ไม่เคยโกหกใครแบบนี้นะครับ มันบอกว่าถ้าคุณผู้ชม นะติดเชื้อสมมุติไม่ได้แช่งนะครับ โอกาสหาย 50-50 ครับ ตัวเลขครึ่งๆ ที่เหลือนอนเตียงเท่านั้นนะฮะ เตียงมันจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ในขณะที่ยารักษาวัคซีนตอนนี้นะครับ141ชนิดนะนี่ที่คุยกัน นะครับแล้ววันนี้ถ้าตัวดูคร่าวๆตัวเลขที่น่าสนใจมีอะไรบ้างก็คู่นี้ก่อนนะไทยเนี่ยไม่เจอเวียดนามไม่เจอไม่เป็นไรครับ อินโดกับสิงคโปร์ตีคู่กันมาแล้วครับ อินโดเจอวันเดียวเป็นพันเนี่ยจะแซงสิงคโปร์อยู่แล้วครับ เนี่ยยิ่งเจอผู้ติดเชื้อมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยระบบเศรษฐกิจการค้าการขายมันจะชะงักงาน เห็นไหมเราเดาได้เลยเนี่ยแบบเนี้ยอย่างเวียดนามเนี่ยตอนนี้ญี่ปุ่นจะเปิดประเทศให้คนเวียดนามเดินทางได้เพราะว่าตอนนี้ติดเชื้อแค่334แต่ในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยขึ้นมานะเมื่อคืนเนี่ยแล้วมีปัจจัยเพิ่มเข้ามาแต่เราต้องจำตัวนี้ไว้ก่อนว่าติดเชื้อ 2,200,000 รายเจอกัน 25,000 วันเดียวนะครับ 25,000 ราย เสียชีวิตเนี่ยทะลุนะครับ 100,000 มาตอนนี้จะเฉียด 120,000 รายเรียบร้อย นะครับนี่คือเจ้าไวรัสตัวนี้นะ เราทดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกัน นะครับแน่นอนเนี่ยพาดหัวข่าววันนี้ CNBC ก็บอกว่าดาวโจนส์ขึ้นแรงคืนที่ผ่านมาแล้วก็พาตลาดยุโรปขึ้นตลาดไทยเมื่อวานก็ขึ้น เพราะตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์สที่เป็นสัญญาซื้อขาย ดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์ล่วงหน้ามันขึ้นไปก่อนนะครับ ก็ว่าเอาแค่นี้ก่อนว่าพาตลาดขึ้นก่อน นะครับเมื่อมาดูกราฟเนี่ยก็พยายามจะมาปิด gap ตัว Island Reversal Pattern ปิดได้ไม่ได้ไม่รู้ถ้าปิดได้เนี่ยมันเป็นสัญญาณทางเทคนิคที่ดีนะถึงแม้มันจะลงต่อคือตลาดอาจจะไปต่อได้ แต่ถ้าปิดไม่ได้เนี่ยมันจะเป็น B แต่พูดเรื่องยากหน่อยนะครับ เอาว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้พยายามอยู่ในมุมมองการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคนะครับคือตลาดกำลังจะปรับตัวขึ้นมานะครับทีนี้อะไรที่พาให้ตลาดหุ้นเมื่อคืนเนี่ยขึ้นจังเลยเราถามตัวเราคุยกันตัวแรกก่อน นะครับก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับ ในสรุปข่าวแล้วเนี่ยนะครับตัวเลขค้าปลีกเนี่ยทั้ง Core Retail Sale นะครับแล้วก็ Retail Sale นะครับมันขึ้นมาจากเดือนที่แล้วติดลบเนี่ย นะครับคือคนไม่ค่อยใช้จ่ายปรากฏว่านะครับคนใช้จ่ายเยอะขึ้นจากการคลายมาตรการนะครับล็อกดาวน์ นะครับอันนี้ตามข่าวตามเนื้อข่าวที่เขาบอกมา แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเมื่อเช้าที่เราคุยกันนะครับ คลายมาตรการล็อกดาวน์แต่ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นครับโดยเฉพาะเท็กซัสนะครับอาริโซนานะครับแคลิฟอร์เนียนอร์ทแคโรไลนาติดกันระเนระนาดนะวันเดียว 25,000 คือมันดีอย่างหนึ่งโอเคระบบเศรษฐกิจการค้าการขายมาได้ แต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณหมอก็บอกมาเตือนว่าถ้าติดกันอย่างเยอะอย่างนี้มันจะเกิด stress ในระบบโรงพยาบาลเพราะเตียงมันไม่พอหมอก็มีจำกัด มันจะคล้ายๆอิตาลีสักเดือนเมษาที่วิกฤตน่ะที่หมอต้องเลือกว่าจะช่วยใครก่อนนะครับมันเหมือนสงครามอะ ต้องดูอาการว่าคนไหนช่วยแล้วมีโอกาสรอดมากที่สุดครับถ้าหมอไม่พอ มันเป็นอย่างนั้นไปครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้นะครับก็คือพอเปิดมาแล้วเนี่ยเศรษฐกิจมันดีแต่อีกด้านหนึ่งคนติดเชื้อเยอะขึ้น นะพอคนติดเชื้อเยอะประทานโทษนะพอเศรษฐกิจดีคนติดเชื้อจากตัวเลขจากเดือนที่แล้วตลาดรับข่าวก่อนหุ้นขึ้นก่อนไม่เป็นไร แต่ชีวิตคนก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวยารักษามาก็ไม่ได้ว่าอะไรกันถูกไหมฮะก็ว่ากันไป นะครับแน่นอนมันดีต่อตลาดหุ้น ดีตลาดหุ้นที่2คืออะไรนะครับ NABH นะครับตัว House Market คือยอดผู้ความเชื่อมั่นนะชนีความเชื่อมั่นนะ ของเขาเรียกว่าผู้ซื้อบ้านใหม่ในการสร้างบ้านเนี่ยพวกนี้นะครับมันมากขึ้นกว่าเดิมนะ คือคนสร้าง อยากจะซื้อบ้านเพื่อการลงทุนนะถามว่าทำไมก็ตอนนี้ดอกเบี้ยต่ำไหมครับในบ้านเขา 0.0 ถึง 0.25% มันก็เป็นการแปลง นะครับเหมือนกับว่าถ้าคุณมีทุนเนี่ยคุณได้กำไรจากทองคำคุณได้จากหุ้นมาเนี่ยก็ไปลงในอสังหาริมทรัพย์ซึ่งบ้านเราก็ เริ่มเห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้ราคาพวกอสังหาริมทรัพย์ก็ปรับตัวลง ซื้อแล้วเนี่ยราคาไม่ลงก็จริงแต่คุณอยู่ฟรี2ปีอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับราคา เขาลดให้คุณน่ะถ้าผ่อนเดือนละหมื่นก็ 240,000 อย่างเงี้ย ถูกไหมครับเนี่ยถ้าเราคิดอย่างนี้ง่ายๆโดยยอดผ่อนปกติก็ล้านละ 6,000 หรือ 7,000 เนี่ยนะครับถ้าดอกสมัยก่อนเนี่ยตอนนี้อาจจะเหลือ 6,000 เนี่ย นะครับ มันก็อาจจะลดเป็นแสนก็ได้ถ้าล้านหนึ่งแบบเนี้ย งั้นถือว่าเยอะนะครับไม่ใช่ไม่เยอะนะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทองขึ้นมาใครที่แบบว่าได้กำไรมาเยอะๆ 21,000 20,000 ก่อนหน้านี้เห็นไหมฮะ ถ่ายไปที่อสังหาริมทรัพย์บ้างครับกำลังถูก หรือแม้ถ้าใครมีความชำนาญหน่อยในการดูเรื่อง สินค้ามือสองเนี่ยอสังหาริมทรัพย์มือสองเนี่ย มันก็มีคนที่อยากจะลดขนาดสเกลของบ้านเนี่ยซื้อขายบ้านหลังที่ใหญ่ๆเกินความจำเป็นไปอยู่บ้านหลังเล็กลงอะไรอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมมันอยู่ที่การที่เราดีไซน์การลงทุน แน่นอนนะเมื่อคืนหุ้นควรขึ้นหุ้นขึ้นแต่ทองควรลง ปรากฏว่าไม่ลงครับ US ดอลลาร์ก็ไม่ลงกับเขาด้วยอ่ะนะครับมันเหมือนกับว่า ความเห็นเริ่มแตกกัน จะเป็นเศรษฐีจะเป็นนักลงทุนรายใหญ่ จะเป็นผู้จัดการกองทุนซื้อหมด แต่ซื้ออะไรเดี๋ยวเรามาแงะกันอ่ะหุ้นซื้อจากเหตุผลนี้ ทองเนี่ยยังยืนอยู่ได้แล้วไม่ขายออกจากเหตุผลของลุงเจอโรมพาวเวล นะครับ ถ้าไปดูพาดหัวข่าวเนี่ย นะครับแกก็บอกว่า ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยจะไม่วิ่งผ่านตลาดบอนด์เนี่ยเหมือนกับช้างคือไปเหยียบย่ำหรือทำลายคือมันแหลกอ่ะช้างมาเนี่ยมันแหลกลานหมด นะครับ แน่นอนฮะตอนนี้ก็มีมาตรการนะครับในการซื้อพวก corporate bond เนี่ย ในการที่จะให้ถ้อยคำถ้อยแถลงของเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย corporate bond นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดกับมาตรการการช่วยเหลือนี่ประมูลค่า 750,000 ล้านยูเอสดอลลาร์เนี่ย นะครับอีกทั้ง <coughs> ขออภัยครับอีกทั้งเนี่ย President Trump เองก็จะมีโครงการที่จะกระตุ้นนะ infrastructure โครงสร้างพื้นฐานอีก1 trillion 1 ล้านล้านเนี่ย ข่าวมันท่วมตลาดเลยครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ ที่เขาบอกกับสภาคองเกรสไปในเนื้อของมันเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ต้องพูดกับตัวสภาคองเกรสเองเนี่ย คือว่านะ ยังประเมินไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าเศรษฐกิจจะฟื้นออกมาเมื่อไหร่ ตอนนี้มันได้รับการช่วยเหลือจากแท่นพิมพ์เงินที่พิมพ์ออกมาไม่จำกัด unlimit ทำได้หมด นะครับทำได้หมด แล้วก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับประโยคที่บอกว่าไม่พยายามไปเหยียบย่ำตลาดบอนด์เนี่ยนะครับ ตลาดพันธบัตรสหรัฐเนี่ยมันก็ทำให้ US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาทันทีครับอย่างน้อยที่สุดเฟดจะไม่แบบว่าซื้อสุ่ม4สุ่ม5พวกอย่างนั้น นะครับพูดกันไว้ก่อน นะครับแล้วก็แต่ยังประเมินไม่ได้ว่า เศรษฐกิจจะฟื้นมาเมื่อไหร่ และกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่สุดนะกลุ่มก็คือฐานพีระมิดนะกลุ่มรากหญ้าครับ เพราะมันไปไม่ถึงฮะคุณจะแจกเงินให้เขามาซื้อสินค้านะสู้ไปอุ้มบริษัทใหญ่ๆไม่ให้เลิกจ้างดีกว่า ไม่ให้แบบว่ายื่นล้มละลายแล้วก็ต้องเลิกจ้างนะประชาแรงงานกระทันหันดีกว่า นะครับวันนี้อาจจะไม่พูดถึง President Trump ในเรื่อง Hidden Agenda เรื่องการเมืองออกนะครับจะได้เข้าใจภาพนี้ด้วย ก็คือลุงเจโรมเลือกที่จะนะครับหุ้มพวก ไอตัว business ที่เป็นแม้กระทั่ง SME หรือบริษัทขนาดใหญ่รวมไปถึงธนาคารเพื่อนะครับป้องกันตลาดแรงงานให้มันแบบว่า ยังอยู่ดีไม่ให้เกิดการเลิกจ้าง พอตลาดแรงงานอยู่ดีมีตัวเลขการจ้างงานเพิ่มหรือแม้กระทั่งการจ้างงานเนี่ยดีกว่าเก่า และตัวเลขคนตกงานน้อยลงในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวตลาดหุ้นขึ้นเองครับ เนี่ยเราได้เห็นมาแล้วภาพที่ผ่านมา คำถามคือทองควรจะลง แต่ก็ไม่ลงมันก็มีใครที่เห็นต่างอยู่ ตามทันไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนฮะมันก็เลยไซด์เวย์มีแรงซื้อเข้ามาตลอดทุกๆครั้งที่ลงมีแรงซื้อซื้อซื้อ เพราะสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนมองฮะ คือตลาดหุ้นลงเวลาขึ้นค่อยๆขึ้น โอ้ยขึ้น500จุด เห็นไหมขึ้น300จุดโอ้ยดีจังแต่ตลาดหุ้นไม่พูดนะเวลาลง 1,800 จุด ไม่ค่อยเอาข่าวมาเฮ้ยระวังนะ ลงทีเดียว 1,800 จุดนะ ไอ้ที่ขึ้นวันละ500จุดเนี่ยขึ้น3วันยังขาดทุนนะมันเพราะแค่ 1,500 จุดไง มองอีกมุมนะฮะ ผมถึงเน้นเสมอไม่ได้ห้ามถ้าท่านอยู่ในตลาดหุ้นแต่ให้ระวัง คือเล่นสั้นของสั้นเลยแหละครับ พูดได้ง่ายยิ่งต้องดูด้วยนะหุ้นเป็นยังไงแต่ถ้าท่านเป็นนักลงทุนแบบ value investor อยู่ในตลาดหุ้นอ่านงบงานเป็นการเงินเป็นประเมินว่าเป็นมี safety of margin เยอะๆนะครับ หุ้น VI ของท่านลงมาเยอะๆแบบนี้ก็ทยอยเก็บไปได้ง่ายๆนะครับแต่ช่องนี้คงจะพูดเรื่องหุ้นไม่ได้นะครับพูดเรื่องหุ้นไม่ได้ต้องไปพูดกันที่อื่นนะครับในตัวนี้คือ exclusive เฉพาะทองคำของ Osiris เขา นะครับก็ต้องว่าเรื่องนี้ต่อ นะครับเพราะฉะนั้นทอง ควรจะลงแต่ไม่ลงอาจจะลงก็ได้คืนนี้แต่เห็นไหมกองทุน SPDR ก็ไม่ได้ขายออกอีกเมื่อคืน เพราะอย่างน้อยที่สุดเศรษฐกิจดียังไม่พูดเลยครับเอาว่าตอนนี้กลับมาเมื่อไหร่เฟดก็ยังไม่รู้ นะฮะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย โดยกลยุทธ์จริงๆเนี่ยตอนนี้บาทอ่อนคือต้องลุ้นให้ขึ้น สมมุติมันลงมามันจะลงได้ลึกไหมเพราะบาทเริ่มอ่อนเนี่ยลองคิดดู ทองลงแต่ค่าเงินบาทอ่อนคุณก็เห็นเมื่อเช้าลงมา5เหรียญค่าเงินบาทขึ้นไป10ตังค์ก็เท่าเดิมเฉยเลย นึกภาพออกไหมฮะแล้วถ้ามีแรงซื้อกลับเข้ามาล่ะ เหมือนเดิมคนที่ถือดอยอยู่ก็โอเคไม่มีปัญหาส่วนคนที่เล่นสั้นครับ เนี่ยถ้าสมมุติใช้ราคาสมาคมเนี่ยสัก2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปแพงสุดที่ 25,500 ใช่ไหม ทีนี้ 25,500 เราต้องลบ100เราจะเห็นราคาที่เขาวางขายได้เราวางขายได้คือ 25,400 สมมุติว่า ไม่มีค่ากำเนิดสมมุติแบบนี้ก่อนนะไม่มีค่ากำเนิดคุณก็ต้องลบราคาเข้าของคุณอยู่ดี อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณจะต้องซื้อนะครับเวลาจะซื้อก็ให้มันถึง 25,300 เพราะคุณจะมีกำไร100ถูกไหมครับเนี่ยเวลาซื้อ วันโดยกลยุทธ์แล้วเนี่ยถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่บอกอ่ะสั้นๆและกัน 2-3 อาทิตย์ดูทีอย่างเงี้ย ต้องมาเนี่ยให้ต่ำกว่า 25,300 ลงมาแถวนี้ครับ ถึงจะซื้อ ส่วนข้างบนที่ติดไว้ที่คุย Money Management จะ 25% หรือจะติดเต็มมือ 100% ต้องถือครับ แต่จุดนี้ก็ย้ำอีกครั้งยังไม่ต้องเฉลี่ยแต่จุดนี้เป็นคนที่แบบว่ามีทุนมือเปล่า นะครับเข้ามาซื้อนะครับสักอาทิตย์2อาทิตย์ลุ้นไปต่อเนี่ยราคาต้องต่ำกว่า 25,300 คุณจะได้เห็น ซึ่งลงมาต่ำสุด 25,200 ครับ จะ 25,250 ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ นี้พอมันขึ้นไปอ่ะอย่างน้อยที่สุดก็ต้องถึง 25,500 ถูกไหมถึงจะได้มีกำไร เพราะแม้แต่กรอบแค่ไปไม่มีฮะเดี๋ยวบางทีโดนค่ากำเนิดอีกอย่างเงี้ยก็ต้องหักลบกลบหนี้กันดีๆต้องเช็คนิดนึงก่อน นะครับและตอนนี้บาทเริ่มกลับมาอ่อนแล้วนะครับที่ถืออยู่ข้างบน 25 หรือจะ 100% หรือจะติดเนี่ยถือต่อ แต่ย้ำว่าจุดนี้ไม่ต้องเฉลี่ยครับที่คุยกันละ นะบางท่านเนี่ยชินแล้วนะ เลยไม่ต้องอะไรพูดอะไรเยอะแต่บางท่านยังไม่ชินเนี่ยนะต้องดูคลิปเก่าๆนิดนึงนะภาพวันนี้อาจจะ ซูมเข้าไปแล้วว่าวันสองวันนี้พูดภาพรวมมาเยอะยังไม่ได้พูดมุม trading หรือว่ามุมแบบว่าระยะสั้นเลย นะครับ 25,300 นะครับคุณต้องซื้อให้ต่ำกว่านะครับ นะครับไม่งั้นมันจะออกตัวลำบาก ในขณะที่นะ ถ้าเป็นนะครับทองคำแท่งออนไลน์ นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมลืมตัว Gold Spot แล้วก็ Gold Futures เอาสั้นในสั้นเลยนะครับแนวต้านสำคัญเนี่ย1732เห็นไหมครับข้างบนคืออะไรนะครับ1732นะครับข้างบนมีอีกคือ17เท่าไหร่40นะแนวต้าน2ตัวนี้ สั้นในสั้นคืออะไร1722เห็นไหม10เหรียญเนี่ยตรงนี้ก็ซื้อได้ แต่คุณเผื่อใจไว้หน่อยครับประมาณ1715เนี่ย ถ้าหลุดลงมาเนี่ยเป็นแนวรับที่2และแนวรับที่3 17นะครับ05ถึง 1,700 ถ้วน นะครับจริงๆตัวนี้มันจะในเรื่องของ Elliott Wave มันจะเป็น12อยู่นั่นแหละ นะครับแต่ถ้ามันลงลึกๆหลุด1660มันจะเป็น B แต่จะเป็นอะไรก็ช่างนะครับตอนนี้เนี่ยสมมุติว่าเล่นสั้นในกรอบแค่ประมาณ10เหรียญเนี่ยตรงนี้ก็คือจุดรับจุดหนึ่ง นะครับจุดที่2เนี่ยนะครับจริงๆจุดนี้ ถ้าคุณซื้อตรงนี้ไม่ต้องเฉลี่ยหรอก แนวเดิมเนี่ยชอบหลอกบางทีลงมาข้างล่างเลยก็ได้เนี่ยดูแนวรับตรงนี้ค่อยเฉลี่ยอีกรอบหนึ่งเนี่ยสำหรับนะครับ Gold Spot Gold Futures ที่นะครับ ใช้เนี่ยราคาทองโลกในการลงทุน นะครับในส่วนของนะ ทองคำแท่งออนไลน์มันจะต่างกันนิดหนึ่งนะครับตรงที่ว่าราคาที่เขามีเนี่ยหนึ่งส่วนต่างเขาแคบเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย47บางวัน45บางวัน50เนี่ยเอาว่าตอนนี้นะครับ จะถูกสุดแพงสุดเนี่ยอยู่ที่ 50-70 แล้วกันนะพูดภาษาชาวบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติ 25,500 เนี่ยดูตัวเลขกลมๆตรงเนี้ย สมมุติว่า ต้องลบเป็นสมมุติราคาขึ้นมาถึง 25,500 ใช่ไหมราคาที่คุณจะตั้งขายตอนนั้นเนี่ยคือ 25,450 เป็นราคารับซื้อคืนนะคุณต้องลบตัวนี้ออกก่อน นะครับราคาที่พอจะได้กันเนี่ยคือคุณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณซื้อ 25,400 อ่ะคุณได้กำไร50 บาทแล้วมีคนซื้อเยอะเห็นไหมครับ เพราะเขาเล่นสั้น50 บาทก็ออกแล้วนะครับนี่มุมหนึ่ง แต่นะครับถ้าคุณซื้อที่ 25,300 ได้ คุณก็จะกำไร150งั้นจุดที่ราคาชอบจะขึ้นไปทดสอบเนี่ยตอนนี้นะสำหรับนะทองคำแท่งออนไลน์คือ 25,500 นั่นแหละ แต่จุดซื้อเนี่ย นะครับถ้าเล่นสั้นมาก 25,400 ก็เข้าได้ จุดต่อมาคือ 25,300 ก็เข้าได้แต่จะยากหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าหมายความว่าเข้าไม่ได้ จุดที่เป็นแนวรับเนี่ยนะครับสมมุติว่า 25,300 ลงมาเนี่ยในโซนนี้นะครับเล่นสั้นนะครับข้างบนติดดอยถือไว้ณจุดแถวนี้นะครับไม่ต้องซื้อเฉลี่ยนะลงไปข้างล่างถึงจะซื้อเฉลี่ย จำกันได้ไหมฮะนี่คือภาพขยายนะครับนี่คือภาพขยาย เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดได้ง่ายนะครับ 25,400 เนี่ยตอนนี้บาทถ้าทองลงโลกลงเยอะๆแล้วบาทอ่อนเนี่ย 25,400 บางทีอาจต้องเข้า ไม่อย่างนั้นต้องเชียร์สัก 25,350 หรือ 25,300 ครับจะให้สวยก็จุดเนี้ยกำไรมันเนื้อหนังหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยประเมินกำไรถ้าคุณมีกำไรคือลงมาเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ50นะครับถึง150 บาท ตอนนี้สำหรับทองคำแท่งออนไลน์ ยิ่งลงมาถูกนะครับกำไรยิ่งดีนะครับเพราะว่าถ้าราคามันปรับตัวขึ้นไปเดี๋ยวออกได้ แต่ก็ย้ำเหมือนกันครับไม่ต้องทั้งพอร์ตครับตัวนี้คือ10นะครับถึง 25% ข้างบนใน 25% ที่ถืออยู่เนี่ยต้องนับตัวนี้ไปด้วยนะครับนะบวกกันแล้วรวมกันแล้วก็ไม่เกิน 25เนี่ยถ้าคนติดอยู่แล้วตรงนี้ไม่ใช่จุดเฉลี่ยมาเล่นแต่ตรงนี้คนเล่นสั้น เล่นแคบกำไรคาดหวังเนี่ยอย่างที่เห็นนะ150นะครับหรือ50ถึง150เท่านั้นนะครับก็ไม่ได้ถือของกันยาวๆนะครับนับดูเนี่ยเห็นไหมเป็นชั่วโมงแค่นั้นเอง ออกกันแล้วออกกันแล้วนะครับก็ทำเป็นรอบ นี่ไม่ได้พูดถึงการเล่นสั้นมาหลายวันแล้วก็ให้ดูกันนิดนึงว่าแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหน นะครับถ้าให้ดีอ่ะ 25,300 นะครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมาถ้าบาทแข็งอ่ะเข้าได้ แต่ถ้าบาทอ่อนอย่างนี้แล้วทองโลกลึกๆนะฮะอยากซื้อ 25,350 ให้ต่ำกว่านี้เข้าซื้อเนี่ยลงมาเท่าไหร่ก็ซื้อ แต่ไม่ต้องเยอะมาก นะครับไม่ต้องเยอะมากเพราะคุณดูฮะพาดหัวข่าวมาให้ชัดเจนและข่าวดีท่วมตลาด นะครับ ให้มันท่วมต่อไปครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับโลกทั้งโลกตอนนี้ถ้าพูดถึงทองโลกเองก็ยังมีคนที่เห็นต่าง นะครับกับตลาดหุ้นเลยนะครับว่าเข้ามาซื้อกองทุน SPDR ก็ยังถืออยู่ยังไม่ยอมพักฐานแบบจังๆให้คนที่ติดดอยข้างบนมาเฉลี่ยสักที แต่ยิ่งนะครับสถานการณ์ถ้าพลิกแล้วมันทะลุไปเนี่ยนะครับถ้าพลิกแล้วทะลุไปเนี่ยเป้าต่อไปนะครับสมมุติพลิกแล้วทะลุไปเนี่ยต้องดูนิดนึงแนวต้านเท่าไหร่ต่อไปนะครับมองไว้2จุดก่อนนะครับคือ นะครับ 25,600 ก่อน แล้วก็เป็นแนวต้านเดิมประมาณสัก 25,800 2 จุดนี้ครับเผื่อขึ้นแรงๆและบาทอ่อน ดู2จุดนี้เนี่ยคุณถืออยู่นะครับแล้วมันขึ้นไปทะลุไปไปขาย2จุดนี้ก็ได้กำไรก็ถ้ามันขึ้นมาเยอะคุณก็ได้กำไรเยอะไป ส่วนคนที่ติดดอยก็มีโอกาสอยู่ครับเพราะนะครับสถานการณ์จริงๆปัจจัยหลักมันยังติดกันอยู่เลยเชื้อ ยารักษาก็ยังไม่มีนะครับจริงๆมันก็มีข่าวแหละแต่เป็นบริษัทของอังกฤษ นะครับมันเลยทำแบบว่าตลาดหุ้นดาวโจนส์มันก็ไม่ได้เกี่ยวเท่าไหร่นะครับตลาดหุ้นก็ไม่ได้หุ้นที่อยู่ใน list ของเขาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเองตอนนี้ถามว่ามีข่าวดีกับทองไหมไม่มี แย่หมดเลย แต่มีแรงซื้อ และยังไม่ขายครับกองทุนใหญ่ๆเห็นไหมครับตัวปั่นป่วนหรือตัวที่ว่าเป็นตัวแปรจริงๆคือค่าเงินบาทที่เริ่มอ่อนค่าครับ คือถ้าทองขึ้นนิดเดียวเห็นไหมฮะถ้าขึ้นสักหน่อยนึงสัก10เหรียญอีก20เหรียญเนี่ยนะครับมีโอกาสจะมาถึงนะครับที่ติดไว้เหมือนเดิมได้เช่นเดียวกัน นะครับเอาละครับสำหรับการวิเคราะห์ราคาช่วงเช้าวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะทดลองดูว่าเดี๋ยวราคาปิดแล้วมาคุยกันต่อนะครับเป็นคลิปวิเคราะห์ช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายคุณอาจจะเจอคลิปวิเคราะห์ช่วงเช้าต่อนะครับจนถึงนู่นเลยฮะจนเย็นๆ 6 โมงทุ่มหนึ่งเนี่ยถึงจะเจอช่วงค่ำอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วลองดูว่าวันนี้จะใช้ได้หรือเปล่าว่าสรุปราคาสมาคมปิดแล้วทุกคนจะเห็นภาพเดียวกันหรือเปล่า นะครับสำหรับตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่เย็นนี้ สวัสดีครับ